ตอนนี้เห็นเห็ดคันเตเลนนะคะ โอ้โหย Älskling, kolla.
Jävlar.
อู้ โอ้ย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 
Oj, oj, oj.
ริมทางค่ะ ริมทาง นี่นะคะ ปาด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจอดรถกลางภูเขาไม่มีทางจอด ไม่มีที่จอดค่ะ กำลังเดินทางเข้าเมืองกันนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะกำลังเดินทางเข้าเมืองเพื่อที่จะไป <laughs> คุณแรมโบ้จะพาไปซื้อรองเท้าบูทค่ะ เพราะว่ารองเท้าบูทที่ผักกาดหอมใช้อยู่มันไม่เหมาะกับเท้าค่ะ เก็บผลไม้ต้องให้รองเท้าพอดีนะคะ ถ้ารองเท้าใหญ่ไปก็จะไปเหยียบผลไม้เขาค่ะ หรือไม่งั้นถ้ามันเล็กไปก็เจ็บเท้าค่ะ โอ้โห ริมทางนะคะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผักกาดหอมจะขากลับจะแวะป่ากันค่ะ ก็อุ้ยอุ้ยตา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 ยเกือบเหยียบ Älskling. นู่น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 แผนกหา Kolla här.
Oh.
Denna också.
Va?
Ja.
Var?
Ja, försiktigt.
Ja, oh.
<laughs> โอ้ อะห้อยนั่น เฮ้ย Snälla älskling.
Vad?
อย่าหอบเอาดินเอาอะไรมาแบบนี้พ่อใหญ่จ๋า
Vad snäll.
เนี่ย ดูสิ ถ้าแกเก็บมันก็คือหักมาแผ่แหว่ปันนี้เด้ ผู้ชายอะนะ โอ๊ย กล้องก็หวั่นอะไรที่มันรีบๆ <laughs> อุ้ย งามจ้ะ งามจ้ะ มันอยู่ในพงหญ้า ขับรถผ่านก็เห็นน่ะนะคะ ได้เห็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปนั่งปาดที่หลังเนาะ เพราะว่ารีบร้อนค่ะ เดี๋ยวมาเก็บราสเบอร์รี่กันจ้า Hallon jättestor, älskling. Hallon. Ja. ในประเทศสวีเดนเขาเรียก hallon โอ้ย ราสเบอร์รี่ ขึ้นรถก่อนค่ะ ดู พามาซื้อรองเท้าบูทค่ะ Tre stycken.
Mm.
โอ้ tack så mycket älskling.
Ja.
Puss puss. <laughs> พามาซื้อรองเท้าบูทสามสีเลยค่ะ ก้าหวายเห็นแต่ก้าไม้เป็นไม่ได้ค่ะ ชอบค่ะ 60 โครนคูณด้วย 3เป็นเงินไทย หลังจากเจอเห็ดมันปูริมทางแล้วก็ไปเปลี่ยนรองเท้าบูทค่ะ จากนั้นก็ ขากลับคุณแรมโบ้ก็พาแวะป่านิดหนึ่งค่ะ และตอนนี้ผักกาดหอมยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำนะคะ ฝนกำลังตกค่ะ บรรยากาศ <laughs> ชุ่มฉ่ำค่ะ แต่ว่าผักกาดหอมบอกคุณแรมโบ้ว่าจอดตรงนี้นิดนึงได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะดูเห็ด มันมีความรู้สึกว่าอากาศมันชุ่มชื้นมันน่าจะมีเห็ดค่ะ ก็เลยมาพบอีก นี่นะคะ ริมเขวหรือว่าริมแม่น้ำก็ยังมีเห็ดค่ะ เป็นเห็ดคันตะแลนถึงไม่มาก แต่ก็รู้สึกดีนะคะ ดูค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ โอ้ย เสียงน้ำเสียงน้ำ พาชมบรรยากาศในป่าแล้วก็มาดูทางแม่น้ำบ้างจ้ะ ถึงจะ <laughs> หนาวหน่อยแต่ก็ โรแมนติกจ้ะ นี่นะ ยังไม่มีเวลาตัดขานะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันเร่งรีบฝนตกด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปนั่งตัดขาให้ดูเด้อ ชมบรรยากาศรอบๆจ้า เสียดายค่ะ เพราะว่ามันไม่มีแสงแดดไม่งั้นก็จะสวยกว่านี้นะคะ รอบๆค่ะ นี่ กลางภูเขานะคะ เป็นเขวหรือว่าเป็น แม่น้ำ กลางภูเขาเลยค่ะ กล้องเปียกแล้วค่ะตอนนี้ ว่าผักกาดหอมขยันแล้วยังมีคนขยันกว่าผักกาดหอมอีกนะคะ <laughs> ฮัลโหล älskling.
Ja.
<laughs> อุ๊ย โอ้
Lite.
ก็ยังอุตส่าห์ได้มาเนาะ
Inte så stora.
Ja.
Ändå någonting.
เออ Tack så mycket älskling.
Varsågod.
ก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ เจอตรงไหนก็หาที่จอดแล้วก็เก็บค่ะ เผื่อจะได้ มีรีวิวให้กับทุกท่านดูนะคะ
Hallandsåsen och Västerbotten.
ด้านซ้ายเป็น เขวนะคะ เป็นแม่น้ำค่ะ ด้านบนเป็นภูเขาค่ะ ตอนนี้ก็ฝนตก Det mysigt älskling.
Ja, jättemysigt.
Ja. Mysigt คือโรแมนติกนะคะ วะ
Synd det är dåligt väder.
เออ ตอนนี้จอดหลบฝนอยู่ที่ริมแม่น้ำนะคะ ก็เก็บภาพต้นไม้ที่ใหญ่ <laughs> ใหญ่มากค่ะ หลายคนโอบนะคะ ชื่อไม้โอ๊กนะคะ ที่ เขาเอาไปทำเรือนะจ๊ะ อุ้ย ต้นใหญ่มาก ว้าว ค่ะ คุณแรมโบ้หยิบรองเท้ามาให้ทั้งหมด3คู่เลยค่ะ เพราะว่า ผักกาดหอมอยากได้คู่นี้คู่เดียวค่ะ แกบอกว่าไอ้คู่พวกเนี้ย <laughs> มันหวานหวานดี แล้วก็แกบอกว่าเอาไว้เก็บผลไม้ด้วย เก็บเห็ดด้วย เอาไว้เข้าในสวน ค่ะ คู่ไหนเปียกก็จะได้ไม่ต้องรอให้มันแห้ง <coughs> ชอบรองเท้า บูทหรือรองเท้าอีโอฟ <laughs> ให้มันสั้นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าขาผักกาดหอมสั้น ถ้าเราไปใส่แบบยาวๆอย่างเงี้ย โอ้ยมันไปค้ำถึงหน้าแข้งแล้วมันนั่งลำบากค่ะ เวลาเก็บผลไม้บางครั้งต้องคุกเข่านะคะ ก็หยิบตะกร้ามาใบหนึ่งค่ะ ใบนี้ก็59โคนก็เท่ากับ60โคนค่ะ 6 38เป็น180บาททางเมืองไทยนะคะผักกาดหอมเห็นว่ามัน เหมาะกับการที่จะวางเห็ดแล้วก็จะได้รู้ว่า มันเหมาะสำหรับการเก็บเห็ดผลไม้นะคะ ตะกร้าเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้คุณแรมโบ้ซื้อถูกๆก็มีค่ะ อันนี้ก็ ราคาพอประมาณนะคะ เห็นว่ามันเหมาะดีชอบงานไม้งานพวกนี้ค่ะ ค่ะฝนตกหนักค่ะ เดี๋ยวไปทำอาหารก่อนนะคะ คุณแรมโบ้บอกว่าหิวข้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดเมนูเห็ดนั่นแหละค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าฝนตกหนักค่ะ คุณแรมโบ้หิวข้าวค่ะ ก็เลย มาทำตามสัญญานะคะ ตัดตีนเห็ด แต่ว่าไม่ได้ตัดที่ป่าค่ะ มาตัดที่บ้าน แกบอกว่า หิวข้าวค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะ ทำเมนูเห็ดให้แกค่ะ พอดีผักกาดหอมหมักหมูบดเอาไว้ค่ะ เห็ดทองคำจริงๆค่ะ เหลืองแถมยังหายาก คนเก็บกันเยอะค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ จอดรถกันเต็มค่ะ ทางบ้านเดิมที่ผักกาดหอมอยู่นะเยอะ แต่ว่าคนไม่ค่อยเก็บนะคะ แต่มาเมืองนี้โอ้โหขนาดป่าของเรานี่ คนอื่นเขายังมาเก็บเลยค่ะ แต่เราก็ไปเก็บไกลค่ะ กว่าจะมาถึงป่าเราหมดแล้วค่ะ นี่ก็โชคดี เขาจะชอบกันค่ะ คุณแรมโบ้เขาก็ไม่ค่อยชอบทานเห็ดผึ้งนะคะ เขาเรียก stensopp มันจะมีเห็ดผึ้งตระกูลเดียวกับเห็ดผึ้งนี่แหละ แต่มันมีหลายอย่างนะคะ แต่ผักกาดหอมน่ะชอบ เมื่อวานก่อนที่เก็บมาก็ ผักกาดหอมก็เอามาต้มใส่เกลือค่ะ แล้วก็เก็บไว้ก่อน เมนูเยอะจังตอนนี้ โอ้ย ก็ทำเหมือนคล้ายๆกับทอดมันนะคะ แกก็เรียก biffar biffar ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มันดัดแปลงได้อยู่แล้วค่ะ อาหารทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเป๊ะค่ะ เพราะว่า ชอบอะไรแบบไหนก็ทำไป ตำรวจไม่จับ ทำแล้วกินได้ ให้คนรักชอบใจก็โอเคแล้วจ้ะก็ผักกาดหอมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่ให้มานะคะ ดีใจและภูมิใจมากค่ะ น้อมรับคำอวยพรค่ะ สาธุเลยค่ะ ยกมือท่วมหัวเลยค่ะ น้อมรับค่ะคำอวยพรของท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะ <laughs> เหนื่อยมามากแล้วค่ะ ถึงเวลาที่ เบื้องบนควรเมตตาได้แล้วค่ะ <laughs> เหนื่อย ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ แค่นี้คือที่สุดแล้วค่ะในชีวิต ชีวิต 9 ปีที่ผ่านมาในประเทศสวีเดนนี่คือแทบเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้งแล้วค่ะ นอนในป่าก็มี นอนในเรือก็มีค่ะ เขาไล่ออกนะ ท้าให้ไป ย้ายออกจากบ้านเขาอะไรเนี้ย ก็ทำหมดอ่ะ เขาบอกอะไรก็ทำ ไปนอนป่าไปก็ไปค่ะ ก็ คนฝรั่งเขาจะตรงๆนะ เราก็เป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครมาอันนี้ค่ะ ชีวิต 9 ปีค่ะ สู้อย่างมีความหวังนะคะ ผักกาดหอมก็ไม่ได้ท้อนะ เพราะว่า ชีวิตก็ทำงานแล้วก็ลำบากมาตลอดอยู่แล้วค่ะ พอมาอยู่ที่นี่ก็พอได้เงินได้ทองได้ส่งครอบครัวดูแลแม่อย่างเงี้ย ก็มีความสุขค่ะ พอมาอยู่กับคุณแรมโบ้แล้วก็ทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ แกก็วางอนาคตไว้ให้เรา 9 ปีข้างหน้าค่ะ แกเกษียณก็จะได้ เงินส่วนที่แกเซ็นไว้ให้นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็หวังว่า เรามีอายุ ไป จนแก่เฒ่าค่ะ อยู่ร่วมกันไปค่ะ เกษียณอายุของแกของผักกาดหอมแล้วก็ เราก็จะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขค่ะ ตอนนี้เราก็มีสุขอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันสุขคนละอย่าง สุขที่ยังต้องทำงานอยู่ค่ะ เก็บเงินแล้วสะสมไปเรื่อยๆค่ะ แฟนก็บอกว่าเงินตรงเนี้ยเขาทำงานไปเรื่อยๆ ก็จะสะสมไปเรื่อยๆค่ะ เรามองไม่รู้หรอกค่ะ อนาคตเป็นยังไงค่ะผักกาดหอมก็อาจจะ ตายก่อนเขาก็ได้ค่ะ
Hallå, hallå.
Hello älskling.
Tänkte ta denna så slipper man.
Ja, så vad gör du?
Jag har på mig så.
โอเค เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาไป ล้างอีกทีนึง เพราะว่า เดี๋ยวมันป่นละลายไปกับ <laughs> น้ำค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอาไปล้างอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาปรุงอาหารกันจ้า เห็ดทองคำ นี่คือหมูบดนะคะ ที่ผักกาดหอมหมักใส่เครื่องปรุงเอาไว้แล้วค่ะ ก็มีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยแล้วก็ผงรสดีของสวีเดนจ้ะ ใส่ส่วนผสมกัน ใส่ไข่2ใบค่ะ แป้งกุกินะคะ นิดหน่อย ใส่ต้นหอมไปด้วยนะคะ กระเทียมจ้ะ มือก็ไม่ถนัด <laughs> เล็บจะถอดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปรุงรสได้แล้วนะ เดี๋ยวผักกาดหอมเอาไปเข้าตู้เย็นไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะมาผัดเห็ดเพื่อที่จะให้เป็นหน้าตาของอาหารว่าเป็นเห็ดเหลืองจ้ะหอมค่ะ ทอดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจัดจานกันค่ะ คุณแรมโบ้ทานเยอะนะคะ <laughs> ทานเก่งค่ะ แต่ไม่ทานเผ็ดนะคะ จัดเมนูอะไรให้ทานก็ทานค่ะ ยกเว้นเผ็ดค่ะ ก็เลยลำบากนิดหน่อย ถ้าจะให้เขาทานเผ็ดนะคะ เดี๋ยวจะเรียกให้แกมารับอาหารแล้วค่ะ ไม่เอาไปเสิร์ฟด้านใน อยากจะดูหน้าตาว่าเขาทำยังไง เสิร์ฟด้านในมันมืด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแกเปิดทีวีอยู่จ้ะ Älskling
Mm.
Färdig mat.
Mm. Kom.
Kom แกบอกมา นี่ ยังไม่เห็นหน้าตา <laughs>
Mm. Oj.
Varsågod.
Ja, tack. Oh, oh, oh.
Ja.
Mm. Mm. Tack så mycket.
Varsågod เชิญค่ะ ไม่เป็นไร
Thai-restaurang igen.
ไทยเรสตูรัง
Ja. Levererar mat.
แกบอกว่าร้านอาหารไทยอีกแล้ว
Oh.
ส่งจานกันค่ะ
Tack så mycket för god mat, älskling. Mm.
Tack själv älskling
Mm.
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
Mm.
Tack så mycket älskling. โอ้ย slut แกบอกหมด <laughs> แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ค่ะ ก็ไปแอบส่องคุณแรมโบ้มาค่ะ ทานเกลี้ยงเลยค่ะ ก็ภูมิใจนะคะ แม่ครัวอาหารฝีมือก็แค่พอทำได้ค่ะ แต่ว่าเราภูมิใจที่เรามีวัตถุดิบของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือว่าพืชผักค่ะ ก็เป็นเมนูทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวต่างแดนค่ะ ดูแลคุณแรมโบ้ก็ดูแลไม่ยาก เพราะว่าเขาไม่ทานเผ็ดนะคะ แล้วก็หมุนเปลี่ยนเวียนไปค่ะ ผัดเจียวทอดต้มจืดอะไรอยู่แค่นี้ค่ะ ค่ะอาทิตย์หน้าลูกชายจะมาทานข้าวด้วยค่ะ เขาแซวบอกว่าจะไปทานข้าวที่ร้านอาหารไทย เกิดไทยเรสตูรังก็คือแปลว่าอาหารไทย แต่ว่าครัวของผักกาดหอมนี่แหละ <laughs> ครัวเล็กๆที่คุณแรมโบ้ทำไว้ให้นี่แหละค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับกำลังใจที่ให้มาค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ